ขนมชั้นสวยมาก ตัวนี้ดุเนี่ย
อุ้ยใครอยากหิวอ่ะ
ใครเหยียบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sailor Max นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ลพบุรีเมืองลิง แล้วนี่ข้างหลังก็คือพระปรางค์สามยอดนะครับ
แล้วก็นี่นี่นี่น้องๆน้อง
แล้วก็อันนี้น้องๆ ทุกคนลิงเยอะมากเลยอะ
ๆมาเยอะกำลังกำลังมาอุ้ยนู่นนู่นอุ้ม
มาแล้วอะแม่งจะเอากล้องมันไปปะวะ ทุกคนที่นี่แบบว่าเจ้าถิ่นโหดมากเลยอะ มาแล้วมาแล้ว อย่า
ถ่ายไว้ถ่ายไว้เออถ่ายไว้
ไม่ ดูดิ
ทุกระวังนะ
มาแล้ว
ระวังเอาโทรศัพท์ไปนะกล้องนะ
อ้าว อ้าวทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ย ถ่ายด้วยถ่ายถ่ายไว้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 
อ้าว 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 อ้าว
A few moments later.
พระปรางค์สามยอดข้างหลังนะครับ จะเป็นโบราณสถานเก่าแก่ของทางจังหวัดลพบุรี ลักษณะปราสาทเขาอ่ะจะเป็นแบบขอมนะคนข้างหลัง แต่ตอนนี้เขาเข้าไปไม่ได้ น่าจะด้วยแบบว่าสถานการณ์ช่วงนี้นะไม่ค่อยจะ สู้ดีเท่าไหร่ แล้วตรงนี้นะครับจะเป็นศาลพระกาฬนะครับมองไม่เห็นศาลพระกาฬตรงนี้ นี่ครับศาลพระกาฬศาลพระกาฬก็คือเขาก็ยังไม่เข้าเหมือนกัน เพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้เหมือนกัน ก็คือจะให้ไหว้ข้างนอกอย่างเดียว แต่ที่เหมือนเดิมคือลิงเยอะมาก และนี่เจอแบบหลายฝูงมากเลยมันกัดกันเนี่ย
A few moments later.
มันมาแล้วมาเลย ไป
ทุกคนเมื่อกี้ลิงเต็มเลยอ่ะโคตรตกใจเลยไป
คน ไป
ข้ามถนนดีกว่าย้ายที่อื่นกันดีกว่า
ไป ย้ายไป เราไปเก็บไปไหนต่อภูเก็ตน้ำใสเหรอ
อ๋อ ไปกินข้าวก่อนดีกว่า
เมื่อเช้าก็กินข้าวผัดมาแล้วนะ
เสื้อเปิดไปแล้วเนี่ยล่าสุด
เออ
อ๋อล่าสุดเสื้อเปิดไปแล้วและล่าอีกล่าสุดก็คือตัวดำแล้วตอนนี้คือทุลักทุเลมากเลยมาเมืองลิงอ่ะ อืม จะเล่นทุกอย่างไม่ได้นะอุ้ยสวยอ่ะมาถ่ายดีกว่า และนี่นะครับทุกคนเราอยู่กันหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำใสล้วนนะครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นที่นี่เขาอร่อยมากเราเข้าไปในร้านกันดีกว่าไปดูว่าเราจะกินอะไรกันนะตอนนี้เราอยู่กันในร้านล้วนแล้วนะครับ รออาหารอยู่แล้วก็อันนี้ที่ได้อย่างแรกก็จะเป็นเกี๊ยวเอ้ยขนม ขนม ขนมจีบ นี่ครับขนมจีบ นี่ในตัวขนมจีบนี่นะ ขนมจีบหมู แม่ทุกคนแล้วตอนนี้เราย้ายกันมาอยู่ที่วัด อ่า
อะไรนะ วัดพุทธบาท
พระพุทธบาท <laughs> ตรงนี้คือข้ามจังหวัดมาแล้วนะตอนนี้จังหวัดอะไรละ
สระบุรี
ลพบุรี เฮ้ย
สระบุรี
เฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ย เล่นมุกอะไรอ่ะ
ชลบุรี
ขอแนะนำขอแนะนำตัวเหมือนเหมือนมิสแกนหน่อย ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด
สระบุร
ขอีแบบมิสแกน นี่ต้องคนนี้ดีกว่า ขอแบบมิสแกน แนะนำตัวแบบมิสแกน
สระบุรี
เฮ้ย เข้ามาในวัดแล้วก็ สแกนวัดอุณหภูมิก่อน อ่าแล้วที่นี่มีเอ่อในวัดเนี่ยเขาจะมีเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระพุทธบาทด้วยนะทุกคน
สแกนดิ
เชิญครับผม
สแกนแล้วคนเดียว
อ่ะเรียบร้อยแล้วติดสติ๊กเกอร์
ว่าอุณหภูมิเจ๊
เรียบร้อยครับ
ครับ ถ่ายรูปได้ตลอดทางครับไหว้รอยพระบาทขึ้นด้านบนเลยนะฮะโซนบนเดินให้ทั่วเลยนะครับ
ครับ
เปิดอยู่นะครับ
เราเข้าไป ไหว้พระกันเนาะ
ที่รอยพุทธบาทจังหวัด ลพบุรีสระบุรี
สระบุรี
รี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 
วัดพระพุทธบาทที่นี่นะครับ ตั้งอยู่ที่ เอ่อขุนโคลนเงียบสงบมากเลยทุกคน ขึ้นมาข้างบนกันทุกคน เมื่อคืนมา อากาศดีดีนะ วันนี้ก็แบบว่าร้อนหน้าไหม้เหมือนเดิม เฮ้ย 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 มีคนจาม
ปิดทองข้างในก็เดี๋ยวไปปิดข้างในก็ได้
ครับเราไหว้พระกันเสร็จแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปคาเฟ่กันต่อ ที่คาเฟ่ไหน
กะเพรา
คาเฟ่กะเพรา
แล้วหิวแล้วแหละ
หิวเหรอเพิ่งกินมาเอง
หิวแล้วจ้า
น้องมาแล้ว เมื่อกี้เธอบอกจะซื้อของน้องเขาอ่ะมา
เท่าไหร่ครับ
อ่าน้องทวงแล้ว
ห้าถุงร้อย
เอาถุงนี้ครับ
เอาสี่ถุงเลย
อร่อยไหมครับผม
อ๋อ
ครับ
สุดยอดเลยใช่ไหม
ครับผม
เก่งไหม
จัดไป
ของครับ ของครับ
มาทุกคนเดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันต่อดีกว่า วันนี้ไหว้พระเสร็จแล้ว
ไปด้วยสิ
ไปไปกัน ใช่ไหม
เฮ้ยเธอเธอจะบอกฉันเหรอ
ไม่ใครก็หอมอืม
เธอจะไปหอมฉันเหรอ เธอจะหอมฉันเหรอ
สะดิดสะดิ้งจริงเลยคนนี้ เข้ารถดีกว่า นี่ครับทุกคนแล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ้านแม่มดก่อนมาซื้อของฝากแล้วก็ซื้อของกิน
มันม่วงมันเทศ
ต้องไหว้ก่อนจ้ะถ้ามันมันเทศตลกมากเลย บ้านแม่มดที่นี่อะไรเด็ก
คนเยอะแล้วนะ
ขนมเปี๊ยะเอ้ยอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนี่ขนมเปี๊ยะปะขนมเปี๊ยะไข่ถั่วไส้ถั่วไข่เค็ม
ขนมอะไร ใช่ ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไข่เค็ม
ได้แล้วแป้งเขาเป็นแป้งสดแป้งแบบแป้งสดอ่ะเออดีดีจริงๆแต่หมด
อ๋อ แต่หมด ตอนนี้เหลือ
เหลือแค่มันม่วงกับมันเทศ
ต้องไหว้ปะมันเทศอ่ะ
อ่ะกุศลธรรม
เออคนเสียงดัง
นี่นะคะเราได้กันมาแล้วนะครับสองถุงข้างในจะมีเป็น ขนมเปี๊ยะมันม่วงขนมเปี๊ยะมันเทศแล้วก็จะมีขนมชั้นเดี๋ยวจะเปิดให้ดูดีกว่าเริ่มจาก โรตีกรอบ ซึ่งไม่ได้พูดเมื่อกี้ นี่อันนี้นะครับนี่คือโรตีกรอบ คนน่ากินมากเลย เห็นปุ๊บแล้วอยากกินเลยอันนี้แล้วก็ มานี่นะครับอันนี้จะเป็นมันม่วง ใช่ปะเอ้ยขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะมันม่วง
ขนมเปี๊ยะไส้มันม่วงอันนี้จะเป็นขนมเปี๊ยะไส้มันเทศ แต่เราไม่ต้องไหว้เพราะไม่ใช่พระ อันนี้ก็จะเป็นขนมชั้นขนมชั้น แต่ฉันไม่ได้จ่ายตังค์
ฉันจ่ายเดี๋ยวถ้ามันเดี๋ยวเดี๋ยวหักไปไม่เป็นไร
โอ้ยไม่ได้ก็นี่ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอ
ไม่ได้ เธอชั้นไหนเธอฝนจะตกแล้วเร็ว
อ่าได้ได้แต่ฝนจะตกแล้วรีบขึ้นรถก่อนดีกว่าก่อนฝนตก
เราซื้อมากล่องเดียวเหรอ
ฮะ
อันนี้ซื้อกับกล่อง
ซื้อมาอันนี้ซื้อมาสองกล่อง ไปแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านมุมกะเพราแอนด์คอฟฟี่นะครับ นี่คือข้างหน้าร้าน นี่คือ ปาเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าเมื่อกี้หลับมาเลยอ่ะ ง่วงนี่คนเยอะมากเลยอ่ะ
เธอไม่กินนะคนเยอะมาก
ฮะ ไม่ยินเหรอ
เออ
ปาเราเข้ามาข้างในตรงนี้ดีกว่า คนเยอะมากเลยทุกคนใครมาแล้วไม่นั่งในร้านก็
ขอก่อนเลยปะ เฮ้ย
ครับ ใครที่เข้ามาในร้านแล้วไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้จ่ายตังค์อ่ะเอ้ยไม่ได้แบบไม่ได้ซื้อของกินเงี้ยก็สามารถไอ้นี่ได้ด้วยนะ เข้ามาถ่ายรูปได้แต่จะเสียคนละยี่สิบบาท ในการถ่ายรูปนะครับสวยมากนี่ทุกคนแล้วตอนนี้เราเดินกันอยู่ข้างในเขาวงกตดอกไม้นะครับคือจะบอกว่าดอกคอสมอสสวยมากเลย ดูดิข้างหลังตรงนี้ต้องเดินดีๆนะหัวชน ได้เลยนะ แดดก็แรงแรงจะบอกว่าคนที่ เดินก็ต้องเอ่อระวัง ผึ้งโหทุกคนอลังการมากอ่ะดูดิ แบบ สุดลูกหูลูกตามากสวยผึ้งก็เยอะมากเดินก็เสียวๆหน่อยนะ
นี่เขาวงกตเขาเขียนอยู่
อ๋อตรงไหน
นี่เขาเขียนเขาวงกต
อ๋อนี่ป้ายงั้นป่ะเราเดินตามมาตรงนี้นะครับ
แบบยืน
นี่พี่เมย์เปิดกล้องยัง
ฮะ
เอาแนวนอนได้ไหมอ่ะ
เปิดกล้อง หนูก็อ่าน
좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 거.
นี่นะครับทุกคนและนี่ที่สุดท้ายที่เราจะอยู่นะครับก็คือโคกสลุงนะครับนี่ ตรงนี้วัวเต็มเลยกว้างขวางมาก ตัวนี้ดุไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ต้องคอยระวังขี้วัวด้วยนะ เออ นี่นะครับดู อุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ฮัลโหลไม่เอาเรามาเป็นมิตรกับเธอนะ
ให้หนูเรียกให้ไหม
อุ้ยใครเหยียบขี้วัว
ใครเหยียบ
ไม่ใช่กู
ดูดิ
ใครเหยียบ
ใครเหยียบอ่ะ พี่แม็กเปล่า
อ้าว
พี่แม็กได้เลย
นั่น
ว้าวว้าวว้าวว้า
โอ๊ย
ยเธอเหยียบขี้วัว
เหยียบเองอ่ะเพิ่งพูดแบบแมปเอง
ต้องคอยระวังขี้วัวด้วยนะ
เริ่มมองหน้าแล้วอ่ะอุ้ยมาแล้ว นั่นไงกูวิ่งขึ้นรถก่อนเด้อ
นะ
กูวิ่งขึ้นรถก่อนเด้อ
เฮ้ยเขาเริ่มขยับทางนี้ว่ะ
เฮ้ย
หนึ่งสอง
นี่นี่มหาลัยวัวชนปะเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ได้
บ้าไม่ได้ไปขึ้นหลัง มัน มันมองแล้ว มันมองแล้วอ่ะ
เอ้ยลูกตาได้ลูกนี้ได้
เออแต่ก่อนนะ เหนื่อยแล้วว่าขอปิดคลิปก่อน ปิดคลิปพูดว่าอะไรดีอ่ะ พูดอะไรดีทุกคนปิดคลิปแล้วเหนื่อยมากเลยตอนนี้เจอแดดจนไม่รู้จะปิดคลิปไงเลย เอาเป็นว่าก็เราก็
อืม ขยับมาเนี่ย
เออใครอยากตามรอยมาก็มานะที่นี่นะ ที่
One day trip
One Day Trip ที่
เออ
ราชบุรี
เฮ้ย ราชบุรีด้วยเหรอ
เฮ้ย
ลพบุรี
ไม่ใช่
ลพบุรีสระบุรีเฮ้ย
ศรีลังกา
เฮ้ย
อะไรวะ
จังหวัดอะไรอ่ะ
ลพบุรีค่ะลพบุรี
ลพบุรีถ้าใครอยากตามมาก็ตามมาได้นะครับที่
ตามมาได้
มีคนเพียบเลยนะอ้วน
ลบ ลบไม่มีรอเรือ
ลพบุรี
ลพบุรีรี
ใช่
ก็เออนั่นแหละก็ตามมากันได้นะ ก็มีที่เที่ยวเยอะมากเลย แล้วก็ที่สำคั่ญก็คือที่ที่แบบ
ใช
ฮิตเลยก็คือตรงที่โคกสลุงที่สะพานตรงนี้นะทุกคน
เธอต้องเธอต้องขยับให้คนบางคนดิ
แล้วก็ เออใครอยากตามมาก็ตามมานะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Sailor Max ไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการ ให้แม็กทำคลิปต่อไปด้วย ใช่ไหม
ใช่
โอเคทุกคน งั้นเราปิดคลิปดีกว่า บ๊ายบาย